สวัสดีครับทุกๆคน พอดีไม่มี Wi-Fi ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ให้กับทุกๆคนได้ดูตามสัญญานะครับ ก็เลยจะมาอัดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ไม่มี Wi-Fi แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอัดวิดีโอตัดต่อเสร็จแล้ว ก็จะไปเสาะแสวงหา Wi-Fi เพื่อปล่อยวิดีโอชุดนี้ให้ทุกคนได้ดู นะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ Wi-Fi ไม่ยอมมาติดให้เพราะว่าเสาไฟของผมเป็นแค่เสายูคาลิปตัสนะครับพวกเขาก็เลยไม่กล้าที่จะมาติดตั้งให้ผมนะครับก็ต้องรอให้มีเสาปูนซีเมนต์มาตรฐานก่อน พวกเขาถึงจะยอมมาติดตั้งให้ผม แต่แต่ไม่เป็นไรไม่เกินความสามารถของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูบ้านพักหลังนี้ทุกซอกทุกซอย นะครับตามสัญญา แม้จะไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ของผมก็แบบ กากากนะครับส่งได้แค่ข้อความแล้วก็ส่งได้แค่รูป นะครับวิดีโอดูไม่ได้อัปโหลดวิดีโอไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับแต่ว่าช้ามากๆนะครับยังอายแบบ เต่าแล้วก็หอยทากแต่ไม่เป็นไรนะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทุกกรณีโอเคนะครับก็ <laughs> ตื่นแต่เช้ามานะตอนนี้เป็นตอนเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้พวกเราก็จะเฉลิมฉลองที่นี่นะครับก็เลยอยากจะอัดวิดีโอชุดนี้เพื่อจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูยมชมบ้านพักที่พวกเราร่วมกันสร้างด้วยกันก่อนนะครับโอเคนะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะครับจะได้พาทุกคนได้ดูบ้านพักหลังนี้นะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะครับ ก็ อันนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าเลยนะครับตรงหน้า ทางเดินเข้าไปในบ้านพักผู้รับใช้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นต้นไผ่สีเหลืองที่ทุกคนชอบนะครับ ต้นไผ่สีทองยังไม่ได้เคลียร์พวกนี้เลยนะครับเมื่อวันก็กำลังทำความสะอาดตกแต่งมันนะครับก็จะเป็นม้านั่งตรงตรงหน้านี้เลยนะครับบรรยากาศดีมากๆโอเคจะพาทุกคนได้ได้ดูทั้งหมดเลยนะครับทุกซอกทุกซอยบันไดมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้นด้วยกันนะครับทุกคน เมื่อเราขึ้นมาก็จะเป็นห้องนมัสการของพวกเรานะอันนี้ก็จะเป็นห้องนมัสการของพวกเรานะครับ อ่าทุกคนได้เห็นตามนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นระเบียง ยาวจากห้องนมัสการนี้ไปสุดห้องนอนผมเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังคาตรงนี้ยังไม่ได้ติดฝ้านะครับยังไม่มีตังยังไม่มีตังซื้อฝ้ามาติด นะครับโอเคจะพาดูข้างในด้วยกัน เมื่อเราอยู่ในห้องนมัสการนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับก็จะมีโซฟาเมื่อเราเดินผ่านประตูใหญ่เข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้ โซฟาก็จะอยู่ในห้องรับแขกตรงนี้ นะครับตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็นห้อง จะเป็นช่องลมนะที่ผมออกแบบให้ลมได้ระบายออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะอันนี้ก็เป็นห้องนอนของผมเดี๋ยวพาดูทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนมาทางนี้ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะครับจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเปิดประตูเริ่มต้นจากห้องนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกัน นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ อืม ก็ห้องนี้ก็จะเป็นฝ้าธรรมดาเรียบๆมีหลอดไฟอยู่สองหลอดแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับผม อ่าฮะปิดประตูก่อน อ่าเมื่อออกมาจากห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับก็จะมีโซฟาพรมสีแดงฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่ห้องนมัสการของเรา นะผมจะให้ดูฝ้านะฮะสวยมากๆนะฮะเป็นเป็นหลุมด้วยนะครับก็จะมีหลอดไฟอยู่สามชุดนี่คือชุดที่ซ่อนไว้ข้างในนะครับเป็นชุดที่ซ่อนไว้ข้างใน นี่ก็จะเป็นหลอดตรงกลางมีมีสวิตช์ไฟสามตัวเลยนะครับก็จะมีอีกสี่หลอดนะครับอยากจะเปิดตัวไหนหรืออยากจะเปิดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าโอเคต่อไปก็จะเป็นช่องลมนะครับที่ผมออกแบบให้แบบลมจะได้ถ่ายเทเข้ามาในตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เปิดไฟก่อน อ่าอ่างอ่างลอย อ่างล้างหน้าสีแดงนะครับใครมาก็จะชอบมากๆ <laughs> พวกเขาชอบมากชอบอ่างล้างเขาบอกว่าอาจารย์อ่างล้างล้างหน้าแบบสวยมากๆกระจกนะครับนี่จะเป็นฝักบัวนะฮะจะมีทั้งหมดอยู่สองชุดนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นโถส้วมโถขี้นะครับห้องน้ำก็กว้างพอสมควรแล้วก็ประตูก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับมันเป็นบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ โอเคสติกเกอร์นี้ผมเป็นคนติดเองนะครับฝีมือฝีมือสิงโตเอง เมื่อเข้ามาข้างในเห็นไหมสูงสูงโปร่งนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายห้องน้ำนะครับ ถ้าใครมาก็เชิญมาขี้มาเยี่ยวได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาดูห้องนอนของผมนะ เมื่อเราเข้ามาตรงประตูประตูโบสถ์ประตูใหญ่นะฮะประตูใหญ่ก็เป็นกระจกทั้งหมดบ้านหลังนี้ประตูทุกบานเป็นกระจกกระจกเลื่อนหมดเลยนะครับอ่าเลื่อน อันนี้ก็มุ้งมุ้งลวดนะครับเข้ามาก็จะเจอห้องรับแขก ทางมาทางซ้ายก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับก็คือห้องนอนห้องนี้นะครับ แล้วก็ พอทางขวาก็จะเป็นห้องนอนของผมนะฮะจะอยู่ข้างหลังจอโปรจอโปรเจคเตอร์เลยนะครับห้องนอนผมนะ เข้ามาก็จะเห็นนะครับโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่อง สำอางของผมนะครับ ก็จะเป็นกระจก หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะครับเตียงนอนเตียงเตียงนอนของผม เมื่อเราหันไปทางทิศเหนือนะครับก็จะหันไปทางโบสถ์หลังใหญ่ที่กำลังจะสร้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตู เมื่อเราออกจากประตูห้องนอนผมนะฮะก็จะก็จะเห็นยาวไปห้องนมัสการนนท์นะครับอันนี้ก็เครื่องออกกำลังกายนะก็จะเป็นแบบนี้แหละครับทุกซอกทุกซอยและข้างในห้องผมนะครับก็จะมีฝ้าเหมือนกับห้องรับแขกเลยนะครับก็ออกแบบเอาไว้เป็นแบบนี้นะครับ ไฟก็สามชุดเหมือนกันนะครับโอเคสี่ ตรงกลางแล้วก็ข้างในถ้าเปิดทั้งหมดก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าฝ้าห้องผมจะสูงกว่าปกตินะครับสูงกว่าทุกๆห้องนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับน่านอนไหมครับ โรแมนติกมากนะครับอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่เห็นวิวทั้งหมดข้างนอก โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินดู รอบๆตัวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ตอนเช้าเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วก็เสียงนกเสียงกาเสียง เฮ้ยชอบมากนะครับก็จะเป็นทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวผมจะพาดูทั้งหมดเลยนะทุกคน โอเคที่จัดเตรียมจัดจัดเตรียมนะที่บอกว่าเหนื่อยๆก็คือขนก้อนหินพวกนี้แหละครับมาจัดเรียงทรายนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ นะครับปลูกต้นไม้สวยๆแถวนี้ทั้งหมดเลยให้มันเข้ากับ ตัวตัวบ้านนะครับเมื่อวานก็ตัดหญ้าอยู่คนเดียว สองคนนะครับน้องโจแล้วก็ผมด้วยนะครับนะเครื่องตัดหญ้ายังอยู่นะ เห็นไหมฮะปลูกต้นไม้เป็นคันลอยทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคันลอยแล้วก็ บันได นะบันไดอยู่สี่ขั้นสีเขียวชอบสีเขียวมาก นะครับจะพาเดินดูรอบๆหนึ่งรอบให้ทุกคนได้เห็น นะครับ อ่ะที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือห้องน้ำเปิดประทุมนะที่ผมบอกว่าทุกคนช่วยช่วยกันสร้างนะครับถ้าทุกคนมาเยี่ยมเยียนผมนะทุกคนจะได้เข้าห้องน้ำเปิดประทุมตรงนี้แล้วก็เวลาจะเข้าก็ จะต้องให้ใครสักคนหนึ่งมาเฝ้าด้วยนะครับไม่มีหลังคาไงฮะก็เลยเป็นห้องน้ำเปิดประทุม <laughs> นี่ก็เดินมาข้างหลังแล้วนะครับห้องนอนผมนะครับ ให้ทุกคนดูอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นถนนนะครับข้างหลังบ้านนะเขากำลังจะเขากำลังจะลาดยางแล้วนะครับมาเกรดให้แล้วรอบหนึ่ง นะครับ โอเค อ่าก็จะมาถึงฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักผู้รับใช้ที่พวกเราร่วมสร้างด้วยกันนะ ขอบคุณพระเจ้าโอเคมีหลายคนเข้าใจผิดนะว่าอันนี้คือโบสถ์หรอหลังนี้คือการสร้างโบสถ์ใช่ไหมบอกเลยว่ายังไม่ใช่นะครับก็เป็นแค่บ้านพักผู้รับใช้นะครับเป็นแค่บ้านพักผู้รับใช้คือบ้านพักของผมนั่นแหละนะครับถ้าใครมาก็สามารถที่มาจะมาเยี่ยมเยียนได้แต่เราจะใช้นมัสการชั่วคราวจนกว่าเราจะสร้างโบสถ์หลังใหญ่เสร็จ นะครับทุกคน โบสถ์หลังใหญ่คือที่ดินที่ผมถมไว้ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมนึงทุกคนจะได้เห็นแบบ ชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นศิลามุมเอกของเราก็จะอยู่ตรงหน้าโบสถ์ นะครับ อ่ะเมื่อเดินมาใกล้ๆผมจะเดินไปไม่สุดนะครับ ศิลามุมเอกของเราก็จะหันหน้าไปทางที่ตะวันออกเหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้ต่างหากที่จะสร้างโบสถ์นะครับ กว้างทั้งหมดอยู่สิบหกเมตรนะครับ กว้างสิบหกเมตรนะแล้วก็ยาวไปโน่นสามสิบสองเมตร แล้วก็บ้านพักผู้รับใช้จะอยู่ฝั่งทางนี้ เห็นไหมครับบ้านพักผู้รับใช้ที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นะฮะจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเมื่อสักครู่ ที่ผมให้ทุกคนได้ดูเมื่อวานก็ตัดหญ้าตัดหญ้าสองคนกับน้องโจนะฮะ ตัดมันทั้งหมดเลยนะครับอ่าทั้งผืนแผ่นดินของเรานี้ทั้งหมด โอเคนะครับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับกับสิ่งที่พวกเราได้ร่วมสร้าง นะครับร่วมในพันธกิจนี้ด้วยกันแล้วก็ยังคงเหลือโบสถ์หลังใหญ่อยู่นะครับ โบสถ์หลังสวยงามของเราที่เราจะสร้างด้วยกันตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะถมดินสูงขึ้นมากว่าปกติห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เลยที่โล่งๆตรงนี้ที่เราจะสร้างโบสถ์นะครับถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับสวยมากก็ศิลามุมเอกของเราวิวก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งนาสุดลูกหูลูกตานะครับก็จะเป็นชุมชนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมฮะมีบ้านหลังคา ที่โน้นก็จะเป็นชุมชนทั้งหมด นะครับที่อยู่ปลายปลายนาไม่รู้ว่าผมอยู่ปลายนาหรือว่าพวกเขาอยู่ปลายนานะครับ โอเค นะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับร่วมสร้างห้องน้ำสาธารณะได้นะก็ผมจะสร้างอยู่ประมาณเก้าห้องที่วางแผนเอาไว้นะครับผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่แล้วก็คนพิการหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นห้องน้ำเปิดประทุมอยู่ <laughs> ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็หันไปทางนี้ก็จะเป็นวันพระผู้รับใช้สวยไหมครับทุกคนผมว่าสวยมากๆนะครับมันลงตัวทุกๆอย่างนะครับมันลงตัวทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ถึงแม้จะไม่มี Wi-Fi ในการถ่ายทอดสดแต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมทุกๆคนที่สนับสนุนให้กำลังใจสิงโต ได้เห็นทุกๆอย่างที่นี่ในความก้าวหน้าที่พระเจ้าอวยพรพวกเรา ที่พระเจ้าทรงใช้พวกเราที่พระเจ้าทรงทรงให้พวกเราร่วมในพันธกิจนี้ด้วยกันนะครับบ้านพักหลังนี้เป็นของพวกเราทุกๆคนถ้าทุกคนมาเยี่ยมเยียมผมนะครับมีสิทธิ์ใช้ทั้งหมดที่นี่นะครับแล้วก็ผืนแผ่นดินตรงนี้เป็นของพวกเราทุกๆคน เพราะว่าพวกเราเป็นลูกๆของพระเยซูคริสต์เจ้าโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหา Wi-Fi เพื่อจะปล่อยวิดีโอชุดนี้ให้กับทุกๆคนได้ดูนะครับทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆนะครับคิดถึงทุกคนมากๆแต่ว่ายุ่งๆอยู่แล้วก็จะปล่อยวันนี้แหละครับวันนี้ก็จะต้องหาวิธีปล่อยให้ได้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ยี่สิบสอง พวกเราก็จะมีการเฉลิมฉลองนะครับอ่าเฉลิมฉลองเย็นดี Happy Birthday สิงโตด้วยนะครับทุกคนของขวัญด้วยถ้าใครมีของขวัญวันเกิดให้กับสิงโตก็ส่งมาได้นะครับโอเครักทุกๆคนเลยนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับ